ฮัลโหล โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอาเฮียนะฮะ วันนี้อยู่กับ Naruto Mobile เช่นเคยนะ ก็วันนี้มารีวิวเจ้าอิซุนะอุจิวะนะ เป็นน้องชายของเจ้ามาดาระนั่นเองนะ ก็อืมเป็นอีกตัวที่ค่อนข้างเก่งมากทีเดียวนะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ เจ้าตัว A ที่แจกฟรีนะ แต่ว่า เพิ่งมารีวิวช้าไปนิดนึงฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เอาเป็นว่าอยากให้ดูว่ามันค่อนข้างเก่งมากเลยนะ คือ skill มันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ โอ้ เดี๋ยวไปดูที่เขาแนะนำสักนิดนึงก่อนดีกว่า <coughs> อันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเยอะเท่าไหร่นะ เห็นเขาว่าเก่งๆกันนะ ก็เลยเออเพิ่งเริ่มจะมีเวลาฮะอ่ะโอเคมาละ อ่าฮะ อ่า skill แรกกดได้สองแบบด้วยนะ เดี๋ยว อ้าวทำไมไม่เล่นวะ จาน โอเค อ่า อันนี้คือสองบวกหนึ่ง หนึ่งบวกสองอะไรเงี้ยนะ อ่า ถ้าใช้กับ เอ่อ skill สองมันจะเป็นดาบไฟนั่นเองนะ แต่ถ้ากดเฉยๆ เป็นยิงพ่นไฟไปเลย นะ แล้วมันแรงมากๆฮะสำหรับการยิงพ่นพ่นไฟของเขานะ <laughs> กดทีแรกแค่ฟันเฉยๆ ทีที่สองก็จะม้วนตัวฟันอีกรอบหนึ่ง <coughs> ถ้ากดค้างก็จะฟันทิ่มเข้าไปเลยนะ แบบเมื่อกี้นั่นเองฮะ เดี๋ยวกดให้ดูอีกที อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน กด กดกันได้นะ ถ้านี่เคาน์เตอร์ได้ฮะ เคาน์เตอร์ในจังหวะที่กันได้ก็จะ ได้ฟันฟรีส่วนไปก่อนทีหนึ่ง แล้วก็กด skill ได้อีกทีหนึ่งด้วยนะ <coughs> อ่า มีค่อนข้างหลายแบบเลยนะ สังเกตดูแล้ว แล้วดูฮะ เขาไม่โดน damage อะไรเลยนะ ไอจังหวะเคาน์เตอร์คือแบบไม่โกงจริงๆนะ <laughs> เรียกว่าโกงเลยนะ แต่ก็ยังมีจุดอ่อนฮะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง แต่ว่าเอาไปดูก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง กดไปแล้วก็กดอีกทีหนึ่งโอเค <coughs> มันจะมีหลังกด skill สองแล้วจะมีเพิ่มอีกสอง skill นะ นี่ฮะ ถ้า skill ล่างก็จะเป็นเมื่อกี้ฟันเคาน์เตอร์ได้ นี่แล้วมันไม่โดนใช่ปะ <laughs> มันไม่โดนใช่ไหม เออแม่งแบบมันมันโกงมากเลยนะ ไอ้ที่ไม่โดน damage อะไรเลยอะ <laughs> วิ่งเฉยๆเลย <laughs> และ ulti ฮะ เออ อ้าว เห็น damage ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ไม่ได้จะแรงมากนักนะ แต่ก็นี้ต่อได้ด้วย skill แรกนะ เออ ค่อนข้างดี อันนี้แบบไม่โดนนะ คนละเลน แต่เดินมาช็อตสุดท้ายไม่โดนฮะ <laughs> ไม่โดนนึกว่าโดนแม่ง ให้กูดูทำไมนะเนี่ย ให้ดูทำไมฮะ โอเค อันนี้ไม่มีอะไร โอเค skill ที่แนะนำก็ตัวแข็งลบ buff อะไรอย่างงี้นะ ก็โอเคทั้งคู่อ่ะ ดีมากทั้งคู่เลย มาเดี๋ยวจะกดให้ดูแล้วเดี๋ยวไปดู pvp เดี๋ยว กดให้ดูก่อนนะ <coughs> อิซึนะ อิซึนะ เฮ้ย อุจิวะ อิซึนะ โอเค skill ของ skill สองมากดค้าง นี่ฮะ อ่ะ คือฟันมันก็ค่อนข้างแรงแล้วนะ แต่ทีเด็ดเฮียว่า skill แรกแม่งแรงเกิน ดูนะ ปุ้ง แบบติด burn ด้วยนะ แล้วก็ <laughs> คือ skill ออกค่อนข้าง ค่อนข้างไว เรียก เรียก เรียกว่าค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะ แบบพ่นไฟไปตุ้ม แล้วโดนค่อนข้างง่ายด้วยนะ โอเค เนี่ย บางทีเหมือนจะไม่โดน มันโดนนะฮะ วง วงมันแบบเลนกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ดู skill สองมากดเฉยๆ อ่า กดบวก skill หนึ่งก็จะพ่นไฟด้วย ก็จะ burn ไปด้วยนะ เออ ให้ดูตีธรรมดาก่อน ตีธรรมดา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ถ้ากดค้างเลยก็ไม่น่าจะมีปัญหาหลุดเลือดอะไรนะ อันนี้ไม่ได้บังคับทิศทางด้วยนะ กดแค่กดค้างธรรมดา แต่มันก็ดีที่มันแบบ warp ไป warp มานะ ตีแล้วแบบไม่อยู่กับที่ ไม่งั้นจะโดนสายฟ้าฟาดเอานะฮะ ก็แก้ทางสายฟ้าก็พอได้อยู่นะ เออ แล้วคือกดได้สองครั้งนะ สังเกตหลอดมันจะมีหลอดฟ้าข้างบน เอ่อ มันนับจากอะไร อ๋อ มันจะค่อยๆเพิ่มนะ ถ้าหลอดฟ้าข้างบนหมดก็นี่ฮะ จะเคาน์เตอร์ไม่ได้นะ ตั้งกันไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวจะให้มันมาตีเราแล้วเราลองเคาน์เตอร์ดู อ้าว เคาน์เตอร์ไม่ทันว่ะ เดี๋ยว จาน โหดแท้ เดี๋ยวรอหลอดแป๊บหนึ่งนะ ส่วนมากแล้วที่ฮิตมากๆเห็นเป็นประจำคือเคาน์เตอร์ skill สองอันบนนะนะ อันบน จะเห็นบ่อยมาก แล้วก็ใช้กันค่อนข้าง หลากหลายนะ แทบทุกตาเจอ ถ้าเจอนี่คือแบบเคาน์เตอร์ skill บนมาแน่นอนนะ โอเคมา แล้วบอทมันเสือกเก่งซะด้วยไง <laughs> บอทแม่งเก่งด้วยนะ คือแม่งหลบเราทั้งสอง skill เลยนะ แม่งวิ่งมาหลอกเฉยๆ เพราะมันรู้ว่าเรามีเคาน์เตอร์ไง อ้าวแล้วมันไม่นั่นมาวะ มันไม่กดไม้ออกมานะเฮีย เดี๋ยว เราจะไม่ได้สเคาน์เตอร์สักทีเดี๋ยวโอ้โหกดไม่ทันฮะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ไปดูใน pvp แล้วกันนะ อันนี้คือบอทแม่งเก่งเกินนะ <coughs> แล้วก็ skill สองแบบกดค้าง ชึก คือมันมีข้อเสียเนี่ยมันใช้หลอดฟ้าฮะ แล้วเราจะเคาน์เตอร์ไม่ได้ในการกดค้างนะแนะนำว่า ถ้าเล่นจริงๆก็กดทีเดียวพอฟึบ มันจะเคาน์เตอร์ได้อยู่ถ้ามีหลอดฟ้าข้างบน เคาน์เตอร์ได้สองครั้งเลยนะสองหลอดข้างบนนะแม่ง ค่อนข้างโกงทีเดียวนะแต่ก็มันก็ยังมีจุดอ่อนฮะสำหรับตัวนี้นะดูเหมือนจะเก่งจัดๆแต่ก็ เอ่อมีความ แพ้ทางอยู่บ้างอยู่นะแพ้ทางพวกตัวจับพวกอะไรอย่างเงี้ยนะจะค่อนข้างแพ้ทางมากๆเลยฮะ <coughs> แล้วก็ ulti ใช่ปะ ล็อกโดนนะเดี๋ยวดู damage ก็ประมาณเออสี่จุดได้ปะ อ่าเกือบเกือบประมาณสี่จุดพอได้อยู่นะ คือแบบแม่งต่อได้ทั้งสอง skill เลยนะ ตีเสยได้ด้วยนะค่อนข้างดีทีเดียวนะสำหรับเจ้า อิซึนะ อุจิฮะนะก็ค่อนข้างเก่งมากทีเดียวเดี๋ยวไปดูคลิป pvp ดีกว่านะน่าจะเห็นไปเยอะพอสมควรแล้วนะ ไป มาฮะตาแรกเจอกับเจ้ายายเลยนะ <coughs> โอเคมาถึงจับมาเลยฮะนึกว่าเราจะฟันไป skill สองเลยไงฮะเอาพ่นไฟไปแลกกันไปกับฟันมานะอันนี้ตีธรรมดาของป้าแกนะ เออโหของยายดิ โอเคกดเคาน์เตอร์ไม่ทันฮะแล้วกดไม้มาพร้อมกัน แล้วเขากดสัตว์ไปแต่ว่าเราพ่นไฟสวนไปฮะเรียบร้อยฮะโดนไปหนึ่งชุดแล้วว่าหันมายังได้อยู่นะ <laughs> คืออันนี้คือแบบเล่นมั่วมากเลยนะตาแรก <laughs> โอเคฮะได้ตีไปแล้วก็โอ้โหยังโดนฟันอยู่นะ คือ skill อยู่ค่อนข้างนานแหละนะไอ้สำหรับไอ้เจ้าหุ่นยายนี่นะ เคาน์เตอร์ไปได้ไปฮะ โอเคแล้วก็ จะ skill ไปแต่ว่าโดนไม้ก่อนนะ จริงถ้าเคาน์เตอร์อาจจะได้โอเคแล้วกดสัตว์พร้อมกันเลยฮะจังหวะนี้ โดนทั้งคู่ฮะ โอเค skill สองไปโดนฮะแบบค้าง แล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไม่มีเคาน์เตอร์เรียบร้อยฮะโดนไฟไปพ่นไฟกลับไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะ คือ skill ไฟมันแรงมากๆจริงนะ skill ป้าก็ skill ยานี่มันช้าไปหน่อยหนึ่งนะไม่งั้นมันจะ อืมสูสีอยู่นะ <laughs> โอเคตาที่สองฮะเจอกับไอ้เจ้าเสียงเนี่ยนะ เออตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนี่หว่าลืมเปลี่ยนตัวนะ โอเคเดินยึกกันไปยึกกันมาแล้วฟันทุบพื้นไปยังไม่ได้ฮะ skill สองไปรอบสองโดนฮะ แล้วก็จะพ่นไฟเปล่าวะอ้าวเมื่อกี้เฮียใช่ปะเออแต่ไม่ทันนะกดตัวแข่งกันทั้งคู่ skill สองส่วนมาเรียบร้อยฮะ เอ้าหลุดปะเอาได้อยู่ฮะ ตีเหมือนจะหลุดหลุดไงไม่รู้นะเฮียเล่นแปลกๆว่ะ แล้วก็กดหมีวิ่งออกมาฮะยังไม่ได้อะไรแล้ว ulti ล็อกไปทีดึง ฮะ พ่นไฟไปทีฟัน skill สองครั้งไปทีนึงฮะแล้วก็เคาน์เตอร์ฮะเขาโหนี่ฮะมันแพ้ทาง skill จับอย่างที่เห็นกันเลยนะ เออทุบไม่โดนฮะตียังไม่ได้ฮะพ่นไฟกลับไปทีเรียบร้อยฮะชนะไปแบบเลือดไม่มีแล้วนะเลือด เลือดคือหมดแล้ว โอเคมาฮะตาที่สาม เจอกับแม่นางกระดิ่งกระดิ่ง แต่เลือดไม่มีแล้วนะโอเคยังพ่นไฟสวนไม่ได้ฮะ skill สองไปเคาน์เตอร์ได้ฮะ แล้วก็เออเหอโดนลม buff ตายไปฮะน่าเสียดายจริงๆตานี้นะ โอเคเดี๋ยวไปดูตาต่อไปเลยดีกว่า โอเคมาตานี้เจอกับเจ้าโอ้โห แม่นางคุโรอีกแล้วนะคือเป็นตัวที่สู้ยากตัวหนึ่งเลยนะมันค่อนข้างแข็งมาก skill มัน ตีธรรมดาก็แข็งนะมันเก่งๆได้นะ มาฮะ มาถึงพ่นไฟกับทุบพื้นแลกกันไปฮะเรียบร้อยแต่เราไฟแรงมากเลยนะดูดิสังเกตดูหายไปวึบเลย แล้วก็เคาน์เตอร์ได้นะแต่ว่าโดนจับอีกแล้วฮะเออเหอ คือมันแพ้ทางจับมากๆเลยนะโอเคกดตัวแข็งแล้วโดน ulti สวนไปฮะเรียบร้อย โดนจับด้วยปะ กดตัวแข็งออกวิ่งออกไม่ได้นะ โดนไปเลือดจะหมดแล้วฮะโอ้โหโดนเตะต่อทุบพื้นต่อฮะโดนไปสอง skill เลย แล้วพ่นไฟสวนไปทีนึงแต่ว่าโอ้โหโดนเก้งแล้วก็ฟัน skill สองไปอีกที แต่เขายังไม่กดไม้ฮะเรากดสัตว์ไปทีโอเคได้ไหมฮะเกือบ คือมันแรงมากจริงนะไอ้คุโรนี่มันโคตรแรง แล้วเรา ulti กลับไปฮะ skill แรกก็น่าจะแตกละ skill สองเข้ามาไม่ทันฮะอดได้มานาไป คือเลือดเกือบหมดแล้วมันแรงขนาดนี้เลยฮะคุโรแม่ง buff มาปะวะทำไมมันแรงแปลกๆตาที่สองเจอกับอ่า ไอ้เจ้าเด็กนี่ชื่ออะไรวะนึกไม่ออก <laughs> เอาเป็นว่าแม่งเกรียนพอกันเลย ฟันสองไปโดนฮะแล้วโดนสายฟ้าฮะกดเคาน์เตอร์ไม่ทันฮะ แล้วก็เรียบร้อยฮะ กดไม่ทำอะไรนะจับได้ไม่ไม่ทำอะไรเอ้าแหลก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  พ่นไฟไปทีเรียบร้อยฮะเราน่าจะไม่เหลือเลือดละ ตุ้มเข้าเต็มหน้าฮะใจเต็มหน้าไปนะตาย <laughs> โอเคฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูตาต่อไปนะอัดไปเยอะใช้ได้ฮะ โอเคฮะ มาตานี้เจอกับเจ้าโบรุโตะเอแล้วนะ ก็ เป็นอีกตัวที่มันลอยนะ ถามว่าไม่แน่ใจว่าพ่นไฟ skill แรกสวนนี่ ไม่รู้ว่าลอยจะโดนหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกัน อิซึนะ อิซึนะ ใช่ปะโอเคมาฮะ ยิงไฟไปโดนฮะ เพราะเขาต้องไปไปตีลอยก่อนไง แล้วเขาสวนมาแต่ว่าเราฟันเร็วไปหน่อยฮะ แล้วเขาลบ buff มาโดนฮะ ลบ buff แล้วตีเลยนะ โอเคเลยโดนไปก่อนนะตอนแรก ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว เลือดหายไปจะครึ่งหลอด อ้าวไม่โดนซะงั้นฮะ เราวิ่งมาพ่นไฟไม่โดนฮะ skill สองไปยังไม่โดนเคาน์เตอร์ได้ไปฮะ แล้วก็โอเคกด skill สองไปอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ตัวกดหมีไปเลยฮะ อ่าได้ไป skill แรกอีกรอบหนึ่งฮะ แรงจริงๆ เลือดลั่นๆเลยนะ ฟันมาฟึบๆหนึ่งชุด แล้วก็หาจังหวะจะ skill สองเตรียมเคาน์เตอร์ฮะ แต่ว่ากดค้างไปหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ skill สองอีกรอบเรียบร้อยฮะ ไม่ทันเคาน์เตอร์ไป แล้ว ulti ล็อกไปเรียบร้อยฮะ ลืมไปว่ามันมีเกิดนะฮะ ตอนนี้ก็เลย มันเกิดมาเลยนะ เราแบบเสีย mana สี่แม่งเลยนะ เสียดายมาก <laughs> ลืม คือกดแล้วมันแบบเพลินนะ มันชิน มันชิน เวลาก็จะหมดอยู่แล้วนะ เสียดายมากครับตอนนี้ แล้วก็ลบ buff มา เรากดหอยไป กดหนอนไป โอเค skill สองได้ไป คือเสียสัตว์ฟรีเลยนะ จากการที่ลืมว่า เออ มันเกิดใหม่ได้ มันเป็นตัวพิเศษมากนะ สำหรับโบรูโตเอเมื่อกี้ดีนะ มาเจอกับแม่นางสไลด์พื้น <laughs> บนไฟไม่โดน skill สองไปโดนนะ แต่ไม่ได้ตั้งใจจะกดค้างนะ บางทีมันก็ค้างไปซะงั้น โอเคไม่โดนฮะ แล้วก็โดนลมมาแต่ว่าอ้าวยังไม่โดนนะ พ่นไฟไปไม่โดนอีกแล้วฮะ เขาไปบนมาดีเลย skill สองกดเร็วไปนิดนึงนะ มันไม่งั้นเก็บไว้เคาน์เตอร์ได้อยู่ โอเคแล้วกดกลับมาแต่ว่าเนี่ยเขาพุ่งเลยไปนะ แล้วเขาทำไมไม่ยอมตีไม่รู้ฮะ <laughs> เขาคิดว่าจะโดนหนอนล่ะ <laughs> เอ้ย แล้ว เคาน์เตอร์ไม่ได้ฮะ ตั้งเคาน์เตอร์ไม่ได้ ฟันมาก็ยังไม่ได้ฮะ เขาโหตานี้เขาเดินดีมากเลยนะ แบบทำอะไรแม่งไม่ได้เลย กดออกมาพ่นไฟไปทีหนึ่งแล้วก็น่าจะโดนไหม เอายังฮะ ฟันไปทีโดนฮะ เอาแล้วก็หลุดเฉยๆเลยนะ เมื่อกี้ โอ้โห น่าเสียดายฮะ ตานี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูตาต่อไปกัน อ่า ตานี้เจอกับ โอ้โห เขาเอาเอไปท้ายสุดเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะ ไม่รู้สู้ได้หรือเปล่าตานี้ ซี ซี เอ นะที่เฮียเล่นนะ ไม่ก็ ซี ซี เอส อะไรเงี้ยนะ อันนี้เซตเซตที่เล่นในโหมดธรรมดานะ โอเคมาถึงกินไปสองเลนไม่โดนนะ แล้วเราฟันไปไม่โดน เคาน์เตอร์ยังไม่โดน ฟันไปอีกทีโดนแล้วฮะ แล้วก็เออกดตัวแข็งแรกกับสัตว์คุ้มมากๆฮะ ฟันไปไม่โดนฮะ พ่นไฟไปอีกทีโดน เรียบร้อยยังแรงเลยนะ อ่า ฟันไปชุดใหญ่ฮะ ฟันไปหนึ่งรอบละ อันนี้รอบที่สอง น่าจะต้นไม้นั่นไงฮะ แล้วเคาน์เตอร์ไม่โดนเฉยฮะ <laughs> แม่งยิงมาที่หลัง พ่นไฟผิดทางฮะ ไม่โดน กดหมีไปน่าจะโดนน่ะ โดนปะวะ ไม่โดนเฉย เรียบร้อยฮะ ฝน ฝนดาวตก ก็ฟันไปอีกทีโดนฮะ อืม แล้วก็อ่า skill สองไปสองที แล้วก็ไม่มีอะไรสวนแล้ว พ่นไฟสวนกับสัตว์ อ่ากดตัวแข็งออกมาได้อีกแล้วฮะ <laughs> อันนี้เป็นความโกงของตัวแข็งเลยนะ คือแม่งเดินออกมาเฉยๆเลย โอเค ฟันไปอีกทีฮะ แล้ว skill สองไปอีกรอบนึง แล้วพ่นไฟยัดไปเรียบร้อยฮะ เกือบแตก เวลาหมดซะก่อน เอาจริงมันก็เล่นยากพอสมควรเลยนะ สำหรับอิซึนะนี่นะ น้องของมาดาระอุจิวะ อุจิฮะนะ หรืออุจิวะ เรียกกันเข้าไปฮะ โอเค มาตาที่สอง เจอกับเจ้าอาจารย์ฝึกนี่นะ skill แม่ง โอ้ย ไม่โดนฮะ ไฟฟ้าไม่โดน เอ้ย ไฟฟ้าโดนนี่หว่า โอเค กดแล้วก็เคาน์เตอร์ โอเค เคาน์เตอร์ได้ฮะ แล้ว โอ้โห เขากดหมีมา ต้องกด skill สอง กด skill สองช้าไปนะ อาจจะพอลด damage ได้บ้าง โอเค พ่นไฟไปโดนฮะ ฟันไปชุดหนึ่งแล้วกดตัวแข็งวิ่งออกมา แล้วก็สวนไปที skill สองแม่งไม่โดนเฉยๆเลยนะ เขาก็กดไฟฟ้ารอแล้วด้วย แล้วก็ ulti ไปฮะ ไม่โดนวะ ไม่น่าโดน เขาไม่ได้นับไม้เรานะ เป็นข้อเสียที่เรียบร้อยเลย พ่นไฟกับไปโดนฮะ skill สองไป โอเค น่าจะไม่หลุดนะ ตีธรรมดาเอง ฟึบ พ่นไฟทีแตกฮะ โอเค กด skill สองได้นะ คือพ่นไฟมันแรงมาก แล้วก็ damage ไวด้วย ถ้าฟันนี่ค่อนข้างเสี่ยง โอเค เจอกับตัวสุดท้ายแล้วนะ ไอ้เจ้านี่ชื่อแล้วว่านึกไม่ออกนะ จำชื่อไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> คุณตัวแข็งวิ่งสวนเข้ามาอย่างเงี้ย เออหือ พ่นไฟไปทีเรียบร้อยฮะ โดนเคาน์เตอร์ skill สองเข้ามาฮะ น่าจะหมดแล้วแหละ อันนี้ แปดวิไม่น่าทัน เจ็ดวิ แล้วก็กระโดดจับเรียบร้อยฮะ เอาแต่ว่า <laughs> อะไรวะ งงๆนะฮะ กระโดดจับ มันต้องจับที่พื้นหรือเปล่านะ โอเคฮะ ก็เลยจบไปตาเดนะ มาตอนนี้เจอกับคุโรสุจิอีกรอบหนึ่งนะก็ เป็นตัวที่สู้ยากพอสมควรเลยนะเพราะมันไอ้พวกมี skill จับทั้งหลายเนี่ยเราจะแพ้ทางมากๆเลยนะ แต่ถ้าไอ้พวกตีส่วนโง่ๆมาก็คือนิ่มนะ <laughs> อยู่ที่คนเล่นด้วยนะบางคนเขาก็รู้ทันบางคนเขาก็ไม่รู้นะคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้นั่นเองฮะ โอเคนะเก้งไปหนึ่งที วิ่งมาเคาน์เตอร์แต่ก็ โอเคแล้วยังโดนอะไรของมันอีกวะ มันเก้งเยอะมากเลยนะ <laughs> คือแบบไม่ ไม่กระตุกให้กูหน่อยโอเคพันโดนไปทีฮะแล้วก็กดไม้ออกมา กดมีส่วนไปได้ไปฮะ โอเคค่อนข้างตามอยู่นะเอาเลือดนำแล้วตอนนี้ ถ้าไม่กดหมีก็คือน่าจะตามอีกนานเลยนะ โอเคยิงไฟไปที ฟันอีกชุดหนึ่งแล้วก็มันหายไปไหนแล้วบอกว่ามันไม่กด เอ่อไม้สักทีวะ โอเคแล้วฟันไปชุดหนึ่งฮะแล้วก็ตีหลุดยังไงยังไงวะเอานิ่งไปแล้วแล้วก็ โอเคโอเคไปแล้ว โอเคฮะวันนี้ bye bye ครับทุกคน
ก็ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมซับด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ